สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่าน วันนี้ทางสวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะพามาปลูกต้นไม้นะครับ โดยเฉพาะการปลูกฝรั่งโดยวิธีการไม่ต้องขุดหลุมนะครับ เวลาเราปลูกเราก็ตั้งไว้บนพื้นดินเลยนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ อุปกรณ์ในการปลูกก็จะมี ต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ของฝรั่งโอกินาวาที่เป็นกิ่งตอนนะครับ ผมจะใช้ เป็นต้นตอในการปลูกแล้วก็พอเติบโตขึ้นมาผมก็จะทำการเปลี่ยนยอดของเขาเป็นฝรั่งพันธุ์ดีอีกต่อไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของดินนะครับ ดินตัวนี้เป็น ดินใต้ต้นใบก้ามปูนะครับ ซึ่งมีซึ่งมีความร่วนซุยดีพอสมควร แล้วก็มี ธาตุอาหารพอที่จะใช้ในการหล่อเลี้ยงพืชในช่วงแรกๆในการปลูกได้เป็นอย่างดีนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้เป็นดินขุยไผ่นะครับ ซึ่ง เป็นดินที่ ถ้าหากนำมาปลูกพืชหรือเอานำนำมาชำพืชแล้วเนี่ยนะครับ ดินพวกนี้จะมีเชื้อราไตรโคเดอร์มาอยู่ใน อยู่ในตัวเลยนะครับทำให้พืชเนี่ย รากไม่เน่า หรือว่าเวลาเรานำมาชำต้นไม้เนี่ยรากของเขาจะไม่มีการเน่านะครับ แล้วก็เติบโตได้ดีนะครับ เพราะว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะทำให้รากพืชแข็งแรงนะครับ ถ้าหากใครมีก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ สำหรับดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินขุยไผ่หรือดินใบก้ามปูนะครับ ถ้าหากท่านใดไม่มีนะครับ หรือพื้นที่ดินใบก้ามปูก็ไม่มีหรือ ดินขุยไผ่ก็มีเราก็ใช้ดินธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ถ้าอยากผสมแร่ธาตุเข้าไปก็ให้ผสมแต่น้อยนะครับ เช่นผสมพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไปนะครับ ปุ๋ยเคมีนี่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าในช่วงแรกๆนี่พืชยังไม่ต้องการปุ๋ยเคมีนะครับ ให้ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเข้าไปก่อนสักหนึ่งกำมือหรือสองกำมือก็ได้ ไม่เกินประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เราเพียงแค่ว่าผสมให้เขาเนี่ย ได้รับธาตุอาหารในช่วงแรกๆเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองให้เขาได้สร้างรากเสียก่อนนะครับในช่วงแรกมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เราก็แกะเอาฝรั่งออกจากถุงนะครับ ดูรากนะครับ รากก็เยอะพอสมควรครับฝรั่งที่ผมใช้เป็นต้นตอเนี่ยครับพอแกะเสร็จแล้วนะครับ ท่านจะสังเกตดูว่าเนี่ยตรงบริเวณที่ ผมทำไว้นี่นะครับ ผมจะขุดหลุมเล็กๆพอที่จะตั้งต้นตอที่ผมจะปลูกเนี่ย ไว้เพียงแค่นั้นนะครับ ให้ให้พอดีกับก้นเนี่ยนะครับ ต้องขุดขุดไม่ใหญ่ขุดประมาณสักหนึ่งข้อมือประมาณนี้นะครับ ขุดหลุมลงไปเนี่ยประมาณสักหนึ่งข้อมือประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้เอาต้นไม้เนี่ยตั้งตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองเราก็ตั้งไว้เลยนะครับ เนี่ย ครับ ตั้งแบบนี้นะนี้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดจะไม่ขุดหลุมแบบนี้ก็ได้ครับ หรือตั้งบนพื้นเลยก็ได้แล้วแล้วแต่นะครับ สำหรับในการปลูกนะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับ เราเนี่ยไม่ต้องขุดหลุม เหมือนการปลูกทั่วไปนะครับปล่อยทิ้งเลยก็ได้นะครับแต่ว่าในสูตรของผมเนี่ยผมจะใช้วิธีการเอาจอบเนี่ยสับลงไปประมาณสักสองข้อมือสับดินด้านข้างเนี่ยครับไม่ต้องขุดนะครับสับดินด้านข้างให้มันให้มันแตกแบบนี้นะครับให้มันแตกแบบนี้ครับ เพื่อว่าอะไรเพื่อว่าเวลาที่เราปลูกโดยไม่ต้องขุดหลุมเนี่ยนะครับเวลารากเขาเดินเริ่มเดินเนี่ยนะครับ รากเขาจะได้ ยึดเกาะพื้นพื้นดินเนี่ยนะครับได้แน่นมากขึ้นถ้าว่าถ้าสมมติว่าเราไม่สับดินด้านข้างออกเนี่ยรากของเขาเนี่ยก็จะยึดเกาะดินได้แต่ว่าในการชอนไชของรากเนี่ยจะลำจะลำบากมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราสับดินพอให้ละเอียดนิดนึงถ้าเราเอาจอบหรือเสียมสับดินด้านข้างออกเนี่ยครับ ให้ดินมีความร่วนซุยแล้วก็มี ความโปร่งของดินเพิ่มมากขึ้นเนี่ยรากเขาก็จะชอนไชได้ดีมากขึ้นครับเวลาเราปลูกรากเขาจะยึดดินได้เร็วแล้วก็แน่นมากขึ้นครับ หลังจากตั้งแบบนี้แล้วนะครับเราก็เอา ดินขุยไผ่นะครับดินหรือจะเป็นดินธรรมดาก็ได้นะครับที่ท่าน มีอยู่เนี่ยนะครับ เอามากลบด้านข้างนะครับกลบแบบนี้เลย ครับ เอาดินเอาดินธรรมดาหรือดินขุยไผ่ลงก่อนนะครับแล้วก็ บีบให้แน่นๆนะครับ บีบต้นไม้ให้แน่นๆแบบนี้นะครับหลังจากเสร็จแบบนี้แล้วนะครับท่านจะเอาอันนี้เป็นไม้ไผ่นะครับท่านท่านจะเป็นไม้แบบไหนก็ได้ให้ตั้งตรงแล้วก็เพื่อที่เพื่อที่จะเอามาดามต้นนี้นะครับท่านจะเอามาดามพร้อมกับการ ลงปลูกของต้นนี้ก็ได้หรือว่าเอาดินใส่แล้วก็ค่อยเอามาดามแบบผมนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกดามเสร็จแล้วเราก็หาเชือกฟางมารัดนิดหนึ่งครับ สำหรับไม้ที่จะมาปักเพื่อยึดกับต้นไม้นะครับ ผมแนะนำว่าท่านจะเอามาปักยึดกับต้นไม้ในช่วงแรกที่ เอากิ่งตอนลงลงหลุมก็ได้นะครับหรือว่าหลังจากที่เอาดินกลบเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะครับค่อยเอามาปักยึดเนี่ยก็ได้ไม่เป็นปัญหานะครับหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็เอา ดินใบก้ามปูมาลงแทนครับ ครับหลังจากที่เอาดินใบก้ามปูลงเสร็จแล้วแบบนี้นะครับเราก็จะได้แบบนี้ครับก็ถือว่าเกือบเสร็จแล้ว ในการที่จะปลูก ฝรั่งแบบไม่ต้องขุดหลุมครับ ดินใบก้ามดินใบก้ามปูที่ผมเอาไว้ด้านนอกเนี่ยก็เนื่องจากว่า ดินพวกนี้จะมีความโปร่ง ในตัวของเขาเองนะครับเวลาอากาศผ่านเนี่ยก็จะผ่านได้ง่ายเวลาเรารดน้ำเนี่ยเราก็ รดน้ำด้านหน้าลงไปด้านล่างเลยนะครับ แล้วดินใบก้ามปูเนี่ยจะมีแร่ธาตุเพียงพอที่จะทำให้รากเขาเติบโตในช่วงแรกหรือหากท่านใดไม่มีท่านก็ผสมแกลบเก่าแกลบดำก็ได้นะครับหรือผสมพวก มูลสัตว์แห้งหรือว่าปุ๋ยหมักเข้าไปนิดนึงนะประมาณสัก หนึ่งกำมือหรือสองกำมือก็ได้เพื่อเป็นแร่ธาตุในการที่จะให้เขาเติบโตในช่วงแรกนะครับที่จะสร้างรากในช่วงแรกๆดินใบก้ามปูเนี่ยเขาจะมีความโปร่งในตัวเมื่อมีความโปร่งแล้วก็มีแร่ธาตุอาหารเพียงพอเนี่ยรากของต้นที่เรานำมาปลูกเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยเมื่อได้เมื่อเขาได้รับธาตุอาหารในระดับที่พอเหมาะเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยต้นไม้เขาจะยังไม่แตกกิ่งแตกใบนะครับเขาจะสร้างรากก่อนพอสร้างรากพอที่จะเลี้ยงลำต้น ได้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มแตกกิ่งแตกใบออกมานะครับนั่นนั่นก็หมายความว่าถ้าเริ่มแตกกิ่งแตกใบออกมาก็แสดงว่าต้นไม้ต้นนี้ที่เราปลูกเนี่ยรากเขาเดินแล้วนะครับซึ่งภาษาเกษตรเขาก็เรียกว่ารากเดินแล้วนะครับรากมีเพียงพอที่จะหาอาหารเลี้ยงลำต้นได้แล้วครับ มีข้อแนะนำนะครับสำหรับกรณีที่เราปลูกโดยที่ไม่ต้องขุดหลุมแบบนี้นะครับดินที่จะนำมาใช้นะครับอาจจะเป็นดินธรรมดาดินใบก้ามปูหรือดินขุยไผ่ล้วนๆเลยก็ได้นะครับเอาแบบใดแบบหนึ่งครับหรือถ้ามีทั้งสามแบบก็เอามาผสมกันได้นะครับถ้าไม่มีดินขุยไผ่หรือดินใบก้ามปูเนี่ยท่านก็ผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกนี้ให้เป็นแบบแห้งนะครับผสมสักกำมือหรือสองกำมือนะครับ ต่อดินประมาณสักหนึ่งคู่ถังเบอร์สิบหกประมาณนี้นะครับสักกำมือสองกำมือก็ได้ เอามาผสมแล้วก็ นำมาเป็นดินที่ใช้ในการปลูกต้นไม้แบบนี้นะครับพอปลูกเสร็จแบบนี้แล้วนะครับในพื้นที่ที่แห้งแล้งเนี่ยผมก็แนะนำว่าอย่างเช่นภาคอีสานหรือภาคเหนือนะครับในช่วงหน้าร้อนเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เอาฟางมากบหรือว่าเอาพวกเศษใบไม้นะครับที่ เขาย่อยสลายได้ประมาณหนึ่งนะครับในการกบนะให้ท่านเอามาคลุมต้นไม้นี่ให้คลุมห่างจากโคนต้นไม้นะครับนับนับจากระยะต้นนี่ประมาณสักหนึ่งคืบประมาณหนึ่งคืบเนี่ยก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนซึ่งในการเอาฟางมาคลุมหรือว่าเอาใบไม้มาคลุมในระยะ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนหรือประมาณหนึ่งคืบเนี่ยนะครับก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยได้ความชื้นอย่างเพียงพอแล้วก็ที่เว้นว่างในช่วงระหว่างโคนต้นไม้ที่เราปลูกกับ ฟางหรือใบไม้ที่เรานำมาคลุมเนี่ยก็เพื่อว่าในช่วงที่เราเว้นระยะห่างไว้นะครับก็เพื่อเป็นการระบายอากาศในช่วงในช่วงที่ฟางไม่ได้คลุมครับถ้าสมมติว่าคลุมฟางถึงประมาณนี้นะครับถึงประมาณนี้ครับออกออกมาด้านนี้แต่จากจุดนี้ไปจนถึงจุดนี้ไม่ได้คลุมจุดนี้จะเป็นจุดระบายอากาศของเขานะครับถ้าเราคลุมหมดเนี่ยต้นไม้อาจจะได้รับความร้อนมากเกินไปซึ่ง อันนั้นก็จะทำให้กระทบต่อการเจริญเติบโตของรากของเขาได้ในระดับหนึ่งครับซึ่ง การเว้นระยะห่างในการคลุมแบบนี้ก็จะเป็น ข้อดีอย่างหนึ่งครับทำให้ต้นไม้นี่ไม่ร้อนจนเกินไปในช่วงหน้าร้อนนะครับเพราะว่าปกติในการคลุมฟางเนี่ย ถ้าเรารดน้ำเนี่ย เขาก็จะมีความร้อนอยู่ในตัวเหมือนกันถ้าฟางที่เรานำมาคลุมเนี่ยยังไม่ย่อยสลายดีนะครับ สำหรับข้อดีของวิธีการนี้ก็คือ ปลูกง่ายไม่ต้องขุดหลุม อัตราการเจริญเติบโตนี่ก็ไม่เป็นปัญหานะก็คือการเติบโตนี่เท่าที่ผมปลูกเนี่ยครับอัตราการเจริญเติบโตก็ ใกล้เคียงกับการขุดหลุมแบบการปลูกแบบขุดหลุมโดยทั่วไปเลยนะครับไม่มีปัญหาแต่ว่าจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าหากท่านใดเลี้ยงไก่หรือมี หมามีแมวนะครับที่มาคุ้ยเขี่ยต้นไม้นี่อาจจะเป็นอันตรายได้ถ้าถ้าปลูกวิธีการนี้นะครับไก่นี่เขาจะมาคุ้ยเขี่ยดินที่เรา นำมาถม ต้นไม้ต้นนี้ เขาจะมาคุ้ยเขี่ยดินที่เรานำมาถมนะครับหมาก็จะนำพวกสุนัขพวกแมวเนี่ยอาจจะมาขุดทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยได้รับความเสียหายได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับท่านใดเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเนี่ยก็ต้องหาอะไรมาล้อมต้นไม้ไว้ก่อนหรือว่าล้อมทั้งสวนได้เลยก็จะเป็นการดีนะครับถ้าปลูกวิธีการนี้นะครับแต่ว่าอัตราการเติบโตนี่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าการเติบโตนี่เติบโตดีเช่นกันกับ การปลูกโดยที่เราขุดหลุมปกติทั่วไป ครับหลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาน้ำมารดให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับ เราก็สามารถรดน้ำได้วันเว้นวันก็ได้นะครับ อันนี้ไม่เป็นปัญหา หลังจากที่เราปลูกแล้วประมาณสักหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักได้นะครับ ก็คือใส่ปริมาณที่ยังไม่เยอะโดย ใส่โดยการโรยรอบโคนต้นนะครับ ห่างจากโคนต้นประมาณสัก หนึ่งคืบ ประมาณหนึ่งคืบประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนเนี่ยครับให้โรยรอบโคนต้นไปเลยครับ แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้ใส่นะครับในช่วงแรกๆเพราะว่าเพราะว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยมีความร้อนสูงถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยอาจจะใส่ในปริมาณที่น้อยไปก่อนนะครับ ถ้าถ้าต้องการใส่นะครับ โดยให้ใส่ในปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้นะครับ เช่น สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบหกเนี่ย ก็สามารถใส่ได้โดยใส่ประมาณสัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โดยรอบโคนต้นครับสำหรับวันนี้ทางสวนเกษตรวันหยุดของเราก็ขอแบ่งปันประสบการณ์ในการทำการเกษตรไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ